วันนี้ก็จะมาแนะนำ application ตัวใหม่นะคะ ใช้สำหรับการจองคิวนะคะ เวลากรณีที่เราจะไปติดต่อหน่วยงานราชการต่างๆ ไม่ต้องไปยืนต่อคิวเองแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้โหลดมาเลยค่ะ Bmaq ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็เปิดขึ้นมา เป็นการจองคิวนัดล่วงหน้าของกรุงเทพมหานครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขตอะไรนะคะ เราสามารถนัดล่วงหน้าได้โดยกดไปที่ปุ่มด้านล่างตัวนี้นะคะ นัดล่วงหน้า ก็จะมีเขตในพื้นที่ที่เราอยู่ใกล้เคียงนะคะ มาให้ดูว่า บริการที่เราต้องการนั้นสามารถจองคิวล่วงหน้าได้หรือเปล่า แล้วก็จองได้วันไหนบ้างนะคะ อย่างเช่น สำนักงานเขตมีนบุรีนะคะ กรณีที่ถ้าเราต้องการจะไปทำบัตรประชาชน เราก็จะสามารถดูได้ ซึ่งตอนนี้เป็นการจำกัดปริมาณนะคะ การทำในแต่ละวันนะคะ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าคิวเนี่ยค่อนข้างจะเต็มนะคะ ตอนนี้เต็มเนาะ แล้วก็จะไปดูในของ เดือนหน้าได้นะคะ ในส่วนของสมมุติว่าเราไปเขตนี้แล้วเรารู้สึกว่าไม่ว่าง เราจะอาจจะลองดูที่เป็นเขตหนองจอกนะคะ ก็ดูได้ ตอนนี้ ถ้าเราจะไปงานทะเบียนราษฎร์นะคะ อาจจะไปแจ้งเข้าแจ้งออกนะคะ เขตหนองจอก ในวันจันทร์นี้จะมีว่างอยู่ได้ถึง 5 คิว สมมุติว่าเราจะจองในวันจันทร์ตอน 9 โมงนะคะ เขาก็จะให้รายละเอียดของเรานะคะ ว่าต้องการจะจองด้วย QR code นะคะ ประเภทของรายการจองคิวที่จองได้นะคะ เนื่องจากว่างานทะเบียนราษฎร์บางรายการนะ ยังงดให้บริการอยู่นะคะ แล้วเมื่อเราจองเสร็จเรียบร้อยเราก็กดนะคะ รับ QR code เราก็จะได้ QR code นี้นะคะ เราจะต้องไปในเวลาที่เราจองนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ตรงบริเวณ ด้านนี้นะคะ ว่าเป็น 9 โมงถึง 10 โมง นี่คือเลขคิวของเรานะคะ เมื่อเราไปถึงนะคะ เราก็ติดต่อที่เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะ แสดงมือถือแล้วก็ QR code เจ้าหน้าที่ก็จะยิง QR code ตัวนี้นะคะ แล้วก็ออกเป็นเลขคิวให้กับเรานะคะ ในระหว่างที่เรานะคะกำลัง ดำเนินการอยู่ที่นั่นนะคะ มันก็จะมีนะคะ message นะคะ หรือเป็นข้อความขึ้นมาให้เรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้แอดมินก็ได้ไปทำบัตรประชาชนไว้นะคะ ก็เลยแคปหน้าจอไว้ตอนนั้นว่า ระหว่างที่เราสมมติช่องเบอร์1เรียกช่องเบอร์2เรียกเนี่ย ก็จะมีข้อความเด้งมาเตือนผ่าน application ตัวนี้นะคะ ก็ทำให้สะดวกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการรอในบริเวณห้องแอร์ที่มี อากาศปิดทึบนะคะ ก็มานั่งรอด้านนอกได้นะคะ ตัวนี้ก็จะสะดวกมากเลย ถ้าเราจองแล้วเราไม่พร้อมนะคะ เราก็สามารถกดยกเลิกได้นะคะ ทำการยกเลิกนัดหมายของเรานะคะ สามารถนัดเลือกดูเขตที่เราต้องการได้ นอกจากงานบัตรประชาชน งานทะเบียนราษฎร์งานทั่วไปแล้วนะคะ ก็ยังมีงานอย่างอื่นนะคะ ที่สามารถติดต่อได้ อย่างเช่นงานฝ่ายรายได้นะคะ ฝ่ายการคลัง ฝ่ายปกครองนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็จองในพื้นที่ที่เราต้องการได้ว่า ว่างอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าเราจองไว้ตอน 8 โมงถึง 9 โมงนะคะ เราต้องไปให้ทันภายในระยะเวลาที่เราจอง แต่ถ้าเราไปก่อนเจ้าหน้าที่จะให้เรารอด้านนอกนะคะ เนื่องจากเป็นการจำกัดปริมาณประชาชนนะคะ ที่อยู่ในห้องแอร์นั้นนะคะ ให้มีปริมาณพอเหมาะนะคะกับการ บริการนะคะ แต่ว่าการจองแบบนี้ก็ดีกว่าที่เราจะต้องไปยืนรอตั้งแต่เช้านะคะ 6 โมงแล้วก็รู้เลยว่าได้คิวแน่นอนนะคะ ที่เราลางานไปเพื่อที่จะไปทำบัตรหรือจะไปติดต่อหน่วยงานราชการนะคะ ก็ถือว่าเป็น application ตัวหนึ่งที่ ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็การที่เราจองแบบนี้ไปเนี่ย คราวที่แล้วที่ใช้เวลาการทำบัตรเนี่ยอยู่ประมาณ 5-10 นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาได้เลย นะคะ ยังไงก็ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ก็จะนำ application ดีๆนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ